อย่างที่เกริ่นไปในท้าย episode ที่แล้วนะครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมีแขกรับเชิญมาแน่นอนนะครับโดยวันนี้นะครับ topic ที่เราจะพูดถึงเนี่ยค่อนข้างฮอตฮิตมากในช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับการสอบนายร้อยตำรวจสายสอบสวนนะครับแน่นอนว่าจะไม่มีแขกรับเชิญไม่ได้นะครับแขกรับเชิญที่เราพามาในวันนี้ก็คือ ติวเตอร์แม็กนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องโฟกัสสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ใส่ซาวมาเลยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ ติวเตอร์แม็กนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสอบเลยหรือเปล่าฮะ
นิดหนึ่งแล้วกันในเรื่องของการสอบพวกตำรวจแล้วกันคือว่าก็คือคร่ำหวอดในเรื่องพวกนี้แหละตลอดโอเคฮะ
เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากคำถาม intro แรกๆก่อนเลยละกันนะว่าการสอบนายร้อยตำรวจเนี่ยรูปแบบของมันเป็นยังไงเอานี้ก่อนละกันนะครับ
โอเค คราวนี้พูดถึงการสอบนายร้อยเนี่ยตามจริงมันก็มีหลายสายงานนะน้องพบมีทั้งแบบสายอำนวยการสายสอบสวนสายปราบปรามคือมันจิปาถะมาก
ครับผม
แต่คราวนี้ไอสายที่เราจะมุ่งเน้นก็คือในส่วนของสายสอบสวน ที่เราจะชอบเรียกกันว่าตำแหน่งพนักงานสอบสวนนะฮะซึ่งในส่วนของตำแหน่งพนักงานสอบสวนหรือสายสอบสวนเนี่ยที่มีการสอบในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ2ส่วนใหญ่ๆเขาจะเรียกการสอบในส่วนของสายบุคคลภายในแล้วก็สายบุคคลภายนอก
ครับ ครับผม มี2ประเภทเอาง่ายๆเนาะบุคคลภายในกับบุคคลภายนอกทีนี้
สองประเภทใหญ่เอาง่ายๆก่อน ใช่
เราต่างกันยังไงครับ2สายนี้
เป็นคำถามที่ยอดฮิตมากบางคนก็งงว่าเฮ้ยฉันจะสอบสายสอบสวนเนี่ยฉันคือคนที่จะสอบสายบุคคลภายในหรือบุคคลภายนอก ถ้าเอาง่ายๆเลยสายบุคคลภายในก็คือคนที่เป็นตำรวจอยู่แล้ว สายบุคคลภายในก็คือคนที่เป็นตำรวจอยู่แล้วคนที่เป็นตำรวจอยู่แล้วนี่หมายถึงใครบ้างก็คือคนที่เป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีวุฒินิติศาสตร์นะครับบวกกับมีประสบการณ์การทำงานในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาอย่างน้อย2ปีนะครับก็จะมีคุณสมบัติครบถ้วนในการที่จะมาสอบแข่งขันกันก็จะเจอกับเฉพาะคนที่เป็นตำรวจด้วยกันเป็นบุคคลภายในด้วยกันนะครับ
ครับผม ก็จำนวนคนที่แข่งขันเนี่ยจะน้อยกว่า
ใช่การแข่งขันก็จะน้อยกว่า
ครับผมในขณะที่อีกประเภทหนึ่งก็คือ
บุคคลภายนอกบุคคลภายนอกก็คือตรงข้ามกันก็คือคนที่ไม่ได้เป็นข้าราชการตำรวจ
ครับ
ก็จะใช้การสอบในส่วนของบุคคลภายนอกแต่ว่าอย่าลืมว่าบางครั้งเนี่ยคนที่สอบบุคคลภายในไม่ผ่านที่เป็นตำรวจเขาก็ยังมีสิทธิ์มาสอบในส่วนของบุคคลภายนอกได้เหมือนกันสอบได้2สนาม
ทีนี้ครับพี่แม็กตอนนี้เราทราบแล้วว่าการสอบเนี่ยมี2ประเภทคือบุคคลภายในกับบุคคลภายนอกต่อมาฮะที่ทุกคนอยากรู้คือแล้ววิชาสอบเนี่ยรูปแบบการสอบของบุคคลภายในกับบุคคลภายนอกมีความแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลย
คราวนี้พอมันมีการแบ่งแยกสายบุคคลภายในภายนอกมันก็ต้องย่อมมีความแตกต่างกัน
ครับ
ต้องมีความง่ายต้องมีความยากคราวนี้เราเริ่มบุคคลภายในก่อนบุคคลภายในความง่ายมันก็จะง่ายมากกว่าเพราะการแข่งขันคือแข่งขันกับบุคคลภายใน
ครับ
วิชาที่ใช้สอบก็จะเป็นวิชาทั่วไปเลยคือหนึ่งในส่วนของความสามารถทั่วไป
ครับผม
สองก็คือภาษาไทย
อืม
แล้วก็จะมีกฎหมายหลักๆก็ได้แก่กฎหมายอาญา
ครับผม
กฎหมายวิอาญาพยานหลักฐาน
พยานหลักฐานก็จะเน้นไปในส่วนของพยานหลักฐานในคดีอาญาใช่ไหมครับ
คดีอาญาใช่วิปกครองแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษ
อ่า
แต่คราวนี้น้องๆหลายคนว่าอ้าวมันก็ดูวิชาจะเหมือนคล้ายบุคคลภายนอกที่คนรู้มาคือบุคคลภายในเนี่ยวิชาที่ผมพูดเมื่อกี้
ครับ
การรวมคะแนนก็คือเขาจะสอบได้คะแนนเท่าไหร่ก็จะจัดเรียง ranking กันหมดเลย
ครับ
ไม่มีเปอร์เซ็นต์การผ่านว่าต้องผ่านมากน้อยขนาดไหน
ไม่มีขั้นต่ำพูดง่ายๆเราอาจจะอันนึงน้อยมากแต่ที่เหลือแบบเกือบเต็มทั้งหมดแบบนี้ก็ยังได้อยู่
ไม่มีขั้นต่ำยังได้อยู่แต่พอเป็นบุคคลภายนอกอันนี้ยากแล้ว
นะ ครับ
คนภายนอกจะมีการสอบแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆ
ครับผม
ส่วนที่1เหมือนกันเลยก็คือภาคความสามารถทั่วไปกับภาษาไทยนะฮะภาคที่2ของบุคคลภายนอกก็จะเป็นเหมือนกันเลยครับวิชากฎหมายอาญาวิอาญาพยานหลักฐานในคดีอาญา
อ่า อ่าปกครอง
วิปกครองแล้วก็
วิปกครองก็คือวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง
ใช่แล้วก็ภาษาอังกฤษ
ครับผม
แต่คราวนี้ของบุคคลภายนอก2ส่วนที่เราแบ่งบุคคลภายนอกในส่วนที่1เนี่ยพวกความสามารถทั่วไปกับไทยถ้าคุณจะมีสิทธิ์เข้ารอบต่อไปคุณต้องผ่านสัดส่วนคะแนนของกลุ่มนี้ให้ได้อย่างน้อย
อ่าแปลว่าแม้ว่าคะแนนกฎหมายจะโอ้โห100เต็มท็อปหรือกี่เต็มแค่ไหนแต่สุดท้ายถ้าความสามารถทั่วไปหรือภาษาไทยคุณได้แค่ไม่ถึงครึ่ง
60% ใช่อาจจะดีเลิศขนาดไหน ไม่ถึงครึ่ง
แบบนี้ก็คือโดนปัดตกเลย
ก็คือโดนปัดตกเขาก็จะไม่ตรวจในส่วนของกลุ่มกฎหมายต่อไปในส่วนของ part ที่2
อ่า เพราะว่ามันต้องถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
60% น้องๆต้องจำนะฮะ
60%
60% ไม่พอผ่าน 60% ในส่วนของ part แรกแล้ว part ความสามารถทั่วไป part ที่2 part พวกกฎหมายและอังกฤษเนี่ยคุณก็ต้องทำคะแนนรวมกันให้เกิน 60% เหมือนกัน
อ่า
ถ้าไม่เกินก็เท่ากับว่าคุณก็ตก part ที่2คุณก็ไม่เข้ารอบ
แปลว่าสมมติภาษาไทยหรือความสามารถทั่วไปเนี่ยเยอะมากแต่สุดท้ายกฎหมายได้ไม่ถึง 60% ก็ตกอีกเหมือนกันอยู่ดี
ก็ตกเหมือนกัน
แปลว่าต้องครอบคลุมหลายๆด้าน
ใช่บุคคลภายนอกจึงแข่งขันสูงไม่พอน้องพบพอผ่าน
อืม
60% ทั้ง2 part เราเข้ารอบแล้วเราต้องเอาคะแนนไปแข่งกับเพื่อนเรายังสอบไม่ติดนะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เกิน 60% ผ่านต้องมาเทียบคะแนนกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่นี่คือความยากของสายบุคคลภายนอกกับบุคคลภายใน
ตอนนี้ก็เห็นความแตกต่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้เรารู้วิชาแล้วว่ามีพวกความสามารถทั่วไปภาษาไทยกฎหมายทีนี้เรามาโฟกัสที่ตัวกฎหมายแล้วกันนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับสถาบันติวกฎหมายโอมลอใช่ไหมฮะ
แน่นอนฮะแน่
กฎหมายทีนี้เรารู้แล้วว่ามีส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางอาญาหมดเลยนะครับอาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาพยานหลักฐานในคดีอาญาแล้วก็วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพวกนี้ทีนี้การอ่านหนังสือสอบเนี่ยน้องๆบางท่านอาจจะสงสัยว่าหนูต้องท่องทุกๆฎีกาต้องจำละเอียดฎีกาใหม่ฎีกาอะไรอย่างนี้หรือหนูแค่เอาหลักกฎหมายชิวๆเบเบพอพี่แม็กมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฮะ
ใช่ครับ คราวนี้พอพูดถึงกฎหมายเนี่ยหลายคนก็จะกลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องแบบไปเรียนท่องจำฎีกาไหมตามจริงแล้วนะถ้าน้องๆเคยดูข้อสอบเก่าแล้วเรียนกับเรา
ครับผม ครับ
จะรู้ว่าการออกข้อสอบในส่วนของ part กฎหมายนั้นค่อนข้างที่จะง่ายเน้นไปในทางตัวบทกฎหมายแต่ว่าตัวบทกฎหมายที่นี้ก็จะมีตัวหลักกฎหมายหลักๆแล้วก็พวกหลักกฎหมายหลืบๆเน้นพวกวันเวลาจำนวนคน
ครับผม อ่า อืม ครับ
นะครับหรือว่าตัวบทที่ถามว่าจำเลยมีสิทธิ์หรือไม่ผู้ต้องหามีสิทธิ์หรือไม่เน้นจำตัวบทหลักกฎหมายถ้าเราจำได้เราตอบได้
ครับ อ่า
ดังนั้นเนี่ยการดูข้อสอบแล้วก็การเจาะประเด็นในการทำข้อสอบที่แคบลงเนี่ยมันก็จะทำให้การอ่านหนังสือของเรานั้นมีเวลามากขึ้น
ครับ
ถ้าเราไปท่องฎีกาโอ้โหขนาดนั้นเนี่ยรับรองว่าไม่ออกแล้วเราก็จะพลาดในประเด็นหลักกฎหมายง่ายๆไป
แต่สุดท้ายมันไม่ออก ครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนให้พยายามเน้นครอบคลุมหลายๆเรื่องแต่ในเรื่องนั้นนะไม่จำเป็นจะต้องถึงขนาดลึกโอ้โหรู้ทุกอย่างของเรื่องนั้นไม่ต้อง
ใช่ ใช่ไม่ต้องขนาดนั้น
แต่ว่าเน้นหลักกฎหมายละกัน
แน่นอนฮะ
โอเคนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของรูปแบบการออกข้อสอบแล้วก็เนื้อหานะครับวิธีการอ่านหนังสือคร่าวๆนะครับ เอาอย่างนี้พี่แม็กฮะไม่ได้จะขายของเลยนะฮะ <laughs> สมมติว่าถ้าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ
ครับผม
หรือว่าแบบความรู้กฎหมายแบบยังบ่ได้เลยอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เลย
หรือกฎหมายได้แต่แบบเลขนี่คือแบบบ่ได้เลยนะฮะแม่ค้าซื้อกะเพราจ่ายไป100ทอนเท่าไหร่ยังนึกไม่ค่อยออกแบบนี้
ไม่ได้เลย ยังนึกไม่ออก
แนะนำยังไงดีฮะ
น้องพบโยนมาขนาดนี้ครับแน่นอนว่า
<laughs> ก็ต้องส่งกลับไป
ก็ต้องส่งกลับไปว่าตอนนี้นะครับน้องๆที่กำลังสนใจอยากจะสอบในส่วนของนายร้อยสอบสวนนะครับ
ครับ
แม้ว่าจะเพิ่งสอบไปเสร็จหมาดๆแต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะมีการเปิดรับสมัครมาใหม่คราวนี้ในส่วนของสถาบันเราแน่นอนเราไม่รอช้าเรามีคอร์สนายร้อยนะครับนายร้อยตำรวจสอบสวนนะครับปี
ครับผม
2566 เปิดให้กับทุกคนได้เข้ามาเรียนกันแล้วแน่นอนว่าในคอร์สเนี่ยนะครับเราจะมีการออกแบบคอร์สที่ดุเดือดเผ็ดมันแล้วก็สนุกอย่างแน่นอนเนื้อหาการติวขอบเขตเนื้อหาตรงจุดตรงประเด็นแน่นอนนะครับผมรวบรวมมาพร้อมกับทีมงานแล้วก็น้องๆทุกท่านเตรียมคอร์สนี้มาเพื่อทุกท่านอย่างดีแน่นอนนะฮะใครสนใจก็อย่าลืมสมัครเข้ามาเรียนด้วยกันดูรายละเอียดได้
ครับ ครับผม ทาง Facebook สถาบันติวกฎหมายโอมลอหรือว่ามาถามที่ LINE ของสถาบันก็ได้
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งจะไม่ได้มีแค่กฎหมายใช่ไหมพี่แม็ก
ไม่ได้มีแค่กฎหมายครับเราก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของความสามารถทั่วไปพวกคณิตศาสตร์ตรรกศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็มีในส่วนของภาษาอังกฤษด้วยที่เป็นวิชาอื่น
อังกฤษ พูดได้ว่าก็ครอบคลุมทุกๆเนื้อหาที่ใช้ในการสอบเลย
ๆครอบคลุมแน่นอนแน่นอนครับผม
ก็ฝากความสำเร็จให้พวกเราช่วยดูแลได้กันนะครับ
โอเคครับผม
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณติวเตอร์พี่แม็กมากนะฮะในการที่มาให้ความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับการสอบนายร้อยตำรวจนะครับแล้วก็หวังว่าจะเจอน้องๆทุกคนกันนะครับในชั้นเรียนหรือว่าเจอที่อื่นๆนะฮะก็สามารถทักทายกันได้เลยตลอด
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับ
นะครับสำหรับวันนี้รายการโอมลอคอกฎหมาย The New Gen นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ